สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้มีสินค้ามาแนะนำก็คือ AJP Guitar Clean นะครับ ตัวนี้เป็นสูตรนำเข้าจาก USA นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดกีตาร์ กลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับ ตัวนี้จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ตรงฝาขวดสามารถที่จะล็อกได้นะครับ คือกดไม่ได้ ต้องกด on ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะฉีดพ่นเข้าไปได้ตรงๆที่ตัวกีตาร์เลยนะครับ ไม่ว่ากีตาร์คุณจะราคาแพงหรือถูก ตัวนี้ คุณสมบัติที่จะช่วยทำความสะอาดนะครับ เคลือบแว็กนะครับ ง่ายมากในขั้นตอนเดียวนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ จุดเด่นของน้ำยาตัวนี้ก็คือกลิ่นที่หอมมากๆนะครับ หอมแตกต่างจากน้ำยาเช็ดกีตาร์ทั่วไปในท้องตลาดแน่นอนนะครับ แล้วก็คุณสมบัติในการทำความสะอาดกีตาร์ แล้วก็คุณสมบัติในการทำความสะอาดกีตาร์ก็เยี่ยมยอดมากนะครับ คือขจัดคราบมันคราบรอยนิ้วมือ คราบขี้ไคลที่อยู่ตรง armrest ตรงนี้ได้ดีมากนะครับ บางคนเนี่ยเล่นแป๊บเดียวเนี่ยขี้ไคลก็ขึ้นแล้วนะครับ อีกทั้งยังช่วยถนอมสีของเรานะครับ ให้ดูใสเงางามขึ้นนะครับ ยิ่งกีตาร์ที่เป็นเฟรมด้วยเนี่ยเงาจะชัดลึกขึ้นมากนะครับ แล้วก็แห้งไวมากนะครับเนี่ยโหแป๊บเดียวเงาแล้วฮะ เนี่ยแป๊บเดียวเงาละสุดยอดเลยครับเนี่ย อีกทั้งรอยนิ้วมือนะครับที่มันๆขจัดยากๆเนี่ยถ้าเกิดเรา มือมันๆเนี่ยมาจับเนี่ยมันจะเป็นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายครับ แต่ตัวนี้เนี่ย เป็นไงฮะโห เดี๋ยวผมลองเอาน้ำมันจากหน้านะ <laughs> แตะดู เนี่ย สุดยอดมากครับ คือไม่ง่ายว่าฉีดครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่จะเคลือบได้ ครั้งต่อไปเราก็สามารถที่จะใช้ผ้าแห้งเนี่ยเช็ดเบาๆได้นะครับ ตัวน้ำยาเนี่ยจะเคลือบอยู่บนหน้าของผิวกีตาร์นะครับทำให้ตัวนี้เงางามมาก โหสุดยอดมากครับ กลิ่นนี้แบบว่าหอมจริงๆนะหอมจริงๆแนะนำเลยนะครับ ใครที่ ชอบเช็ดกีตาร์นะครับ แต่ว่าไม่ชอบกลิ่นของน้ำยาขัดกีตาร์ทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ AJP Guitar Clean นะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทาง Lazada ครับผม